ที่จังหวัดลพบุรีนายอำเภอโคกสำโรงนำพาเจ้าหน้าที่ธนาคารเพื่อการเกษตรลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์เชิญชวนผู้ที่สนใจเข้าร่วมโครงการ carbon credit วันที่ 22 ตุลาคม 2568 เวลา 13 นาฬิกานายเจตพงศ์โชคสวัสดิ์วรกุลนายอำเภอโคกสำโรงนำพนักงานพัฒนาลูกค้าสำนักงานธนาคารเพื่อการเกษตรจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยนางพยาวแสงประไพประธานคณะกรรมการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ภาคกลางเข้าเยี่ยมชมสวนสักทองของนายปรีชากิจรัตนการเกษตรกรปลูกป่าดีเด่นกรมป่าไม้ลพบุรีสระบุรีหมู่ที่ 3 ตำบลคลองเกตอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีเพื่อที่จะเชิญชวนผู้ที่สนใจเข้าร่วมโครงการ carbon credit ทั้งนี้ได้รับความร่วมมือเป็นผู้ประสานงานเกษตรกรในพื้นที่มาร่วมรับฟังและเยี่ยมชมสวนสักทองพืชสมุนไพรของนายปรีชากิจรัตนการโดยธนาคารเพื่อการเกษตรมีเป้าหมายในการรับขึ้นทะเบียนจำนวน 37,000 ต้นในจังหวัดลพบุรีเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับต้นไม้ยกระดับต้นไม้ที่ปลูกให้กลายเป็นสินทรัพย์ที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลายเช่นเป็นหลักประกันเงินกู้และเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจผลักดันเป้าหมาย Carbon Neutrality และ Net Zero ของประเทศไทยและสนับสนุนการดำเนินงานของประเทศไทยไปสู่เป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอน Carbon Neutrality ภายในค.ศ. 2050 และเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสิทธิเป็นศูนย์หรือ Net Zero GHG Emission ส่งเสริมการซื้อขาย carbon credit ดำเนินการตามโครงการลดก๊าซเรือนกระจกภาคสมัครใจเพื่อสร้างกลไกการซื้อขาย carbon credit ในประเทศและตอบสนองความต้องการของภาครัฐและเอกชนที่ต้องการบรรลุเป้าหมายด้านสิ่งแวดล้อม แนวทางการปฏิบัติในการดำเนินโครงการให้ประชาชนที่สนใจแจ้งความประสงค์เข้าร่วมโครงการทำการรวบรวมรายชื่อข้อมูลเช่นจำนวนแปลงจำนวนไร่จำนวนต้นไม้และนำส่งธนาคารธกส.หรือท่านที่สนใจจะโทรสอบถามได้ที่เบอร์โทร 0956359356 063-228-9985 วัตถุประสงค์หลักของโครงการ BAAC carbon credit ของธกส.คือการส่งเสริมให้ชุมชนและเกษตรกรมีรายได้จากการปลูกต้นไม้และฟื้นฟูป่าเพื่อช่วยแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมและบรรลุเป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนของประเทศไทยผ่านการเปลี่ยนอากาศเป็นเงินโดยการสร้างรายได้จากการขาย carbon credit จากการเก็บกักคาร์บอนของต้นไม้และถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับเกษตรกรและผู้ปลูกป่าหรือผู้รักชอบปลูกต้นไม้ป่าไม้ยืนต้นเริ่มตั้งแต่ 9 ต้นขึ้นไปขนาดต้นไม้วัดความสูงจากพื้น 130 เซนมีเส้นรอบวงมากกว่า 150 เซนติเมตรสมัครเข้าเป็นสมาชิกเข้าร่วมโครงการขาย carbon credit ติดต่อขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารธกส.จังหวัดลพบุรีใกล้บ้านท่านหรือสหกรณ์สวนป่าภาคเอกชนจังหวัดลพบุรีจำกัด ขอขอบคุณภาพข่าวจากคุณสนองแท่นสูงเนินผู้อำนวยการศูนย์ข่าวประจำจังหวัดลพบุรีรายการสาระดีๆลพบุรีสนธยาศรีดีดำเนินรายการสวัสดีครับ
ตั้งแต่มาก็ยังอยู่ตรงนั้นบ้านได้นะ มาจะทวีคูณต่อปี อย่างปีที่แล้วนี่ก็30,000กว่าๆแต่มันไม่ถึง37,000แต่ได้320ตันอ้อยปีที่แล้วใส่หน้ากาก แล้วมา 350ตันอ้อย แล้วประการที่สี่ก็คือการปลูกป่าพญารักษ์ ป่าสิ่งแวดล้อมสิ่งแปลกมา ส่วนที่เราทำอยู่นี่ก็คือเป็นเกษตร เพราะ เรา เราบอกว่า ก็ได้ ก็